สวัสดีครับ ผมบังบิด AK Car นะครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ วันนี้เราก็มีของดีมาเสนอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรถเจ้า Toyota แบรนด์นิยมของบ้านเราอยู่แล้ว ตัวนี้เป็น Toyota Altis นะครับ รุ่นเครื่อง 1.8 E เป็นตัว E นะครับ เป็นเครื่อง 1,800 ตัวนี้ได้เป็นตัว Minor Change แล้ว เขาเปลี่ยนไปหลายอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ได้ของเรียกว่าตัวระบบนิรภัยเขามาแน่นมาก ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากับโปรโมชั่นเช่นเคยนะครับ ใครที่ดูผ่านไลฟ์สดนะ เรามีโปรโมชั่นท้ายไลฟ์สดมาบอกนะว่า จัดไปเต็มๆเลย วันนี้เดี๋ยวลดให้ คันนี้สวยมากนะครับ รถเป็นรถปี 2017 นะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าครับไฟเขาก็เป็น Daytime Running Light มาแล้ว ตัวนี้นะครับ เสริมหล่อมากับสเกิร์ต เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยรอบคันเลยนะครับ เพิ่มความหล่อเข้ามา ตัวไฟเขาก็เป็น change หมดแล้วนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะเลยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก อัลลอย ขอบ 16 นะครับ ล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 เครื่องยนต์ V Dual VVTi นะครับ พร้อมกับระบบเกียร์ Super CVT แล้วก็ขีด I ด้วยนะครับ เป็นแบบ เหนือไปอีกขั้นแล้วนะครับ ครับ ก็จะได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับ สีเป็นสีบรอนซ์ สีบรอนซ์เทานะ สีดูสะอาดนะครับ ไม่เปื้อนง่ายด้วยตัวนี้นะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับ ไฟเขานะครับ ไฟ LED แล้วนะ สเกิร์ตหลังแบบหล่อๆเลย แต่งมาแล้ว เครื่อง 1.8 ลิตรนะครับ ตัว E สวยหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูท้ายนิดนึงนะครับ ผมเปิดจากด้านใน เปิด มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ กว้างขวางนะ กว้างขวางใส่ของ ได้สบายไปห้างสรรพสินค้าครับเอาของขึ้นได้สบายๆนะรถใช้งาน ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือว่าทางไกลนะครับ โตโยต้า ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะวิ่งทางไกลยิ่งประหยัดนะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่อง 1,800 นะครับเขาก็ save เรื่องแรงได้เยอะเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ มาดูภายในเขานะครับ หรูหรานะครับ เอาติดแล้ว ตัวนี้ก็เป็น หน้าจอ วิทยุจากโรงงานนะครับติดมาแบบนี้ ตัว E เขาก็จะเป็นปรับด้วยแมนนวลอยู่นะครับปรับมืออยู่ด้านล่างตัวปรับแอร์นะครับ เกียร์ CVT เกียร์ CVT แล้วก็ที่สำคัญนะเขามีโหมดสปอร์ตให้เล่นนะ สายซิ่งนี้กดแล้วก็วิ่งปูดเลย มันจะเกี่ยวข้องกับการจ่ายน้ำมันด้วยนะ แอร์แบ็กให้มา2ใบนะครับก็คือที่ ฝั่งพวงมาลัยกับฝั่งคอนโซลครับผม คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลหุ้มหนังสีดำอย่างนี้นะครับ ดูดุแบบนี้นะครับ มีความสปอร์ตนะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยตัวเนี้ย เขาไม่เปิดกระจกเลย <laughs> ไม่ได้ใช้นะครับ สวยมากเบาะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำ เบาะหุ้มหนังสีดำมาให้แล้วนะครับไอ้เบาะหุ้มเนี่ยสามารถแกะออกได้นะ เพราะว่าเบาะจริงๆเขาอ่ะเป็นผ้านะครับ เนี่ยครับ เบาะจริงๆเขาจะเป็นผ้าสีดำด้านใน ใครไม่ชอบสามารถดึงออกได้นะแต่สำหรับผมว่ามันก็ติดไว้มันก็ไม่เปื้อนนะ เบาะด้านในก็ใหม่นะครับสภาพดีอยู่เลย อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับท่านที่จะชอบแบบไหนบอกเราได้ จัดให้หมดนะครับ ภายในนะครับก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็พวงมาลัยก็มีมัลติฟังก์ชัน ควบคุมวิทยุ ตัวกลางนะครับ Command Display อยู่ตรงนี้แล้ว โอเคครับ เปิดปิดกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย ครับผมก็ไปดูห้องเครื่องกันนะ มาดูฝั่งของห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกนะครับเครื่อง 1,800 cc ตัว VVDI กับรองรับกับเกียร์ Super CVT -I ด้วยนะครับ วิวัฒนาการของเขานะครับ มาดูความเดิมก่อน ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีการแกะการไขการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ หัวน็อตนะครับ นี่คานเดิมหมดนะครับเลข3ยังมีอยู่นะครับ รถเดิมๆส่วนมากจะมีรอยที่คำฝากระโปรงแบบนี้นะครับดูไม่ยากนะครับ ตัว C อะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็จะบอกต่อเลยนะครับมาดูสติ๊กเกอร์ เดิมของเขาครับสติ๊กเกอร์มอก ก็หายห่วงนะครับเรื่องดูรถ มาดูกับผม มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับการซื้อรถมือสองท่านจะลังเลว่าเฮ้ยรถมันชนหนักมาหรือเปล่ารถเคยน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่ออะไรมาหรือเปล่าครับมาดูกับผมเดี๋ยวผมสอนดูให้ถ้าซื้อรถกับเราเรามีรับประกันอันนี้จุดขายของเรานะเรารับประกันถ้าท่านไปตรวจเจอภายหลังนะครับว่ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับเอารถมาคืนที่ผมได้เลยนะครับอันนี้หายห่วงได้นะ ดูไม่เป็นเรามาสอนดู ให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกังวลใจของคนซื้อรถมือสองนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ซื้อกับเราหายห่วงเปิดบริการมาแล้วกว่า40 ปีนะครับไม่เอารถคันเดียวมาทำเสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปราคากันเลยแล้วกันคันนี้นะครับผมตั้งอยู่นี่ก็มีลูกค้ามาดูอยู่ 475,000 บาทครับกับรถปี 2017 นะเครื่อง 1,800 ด้วยราคานี้ถูกมากแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูไลฟ์สดนี้มานะครับผมจะให้โปรโมชั่น gift voucher ส่วนลดไปเลยครับ 10,000 บาทครับก็เหลือราคารถเพียงแค่ 465,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากนะได้อัลติสเครื่อง 1,800 ราคา 465,000 ถูกมากเลย แล้วก็ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองดีๆไว้ใช้นะครับก็ทักหาเราได้นะเรามีรถในเครือกว่า300คันนะครับมาให้ท่านเลือกจะเอายี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากเต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ